สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับการรีวิวสินค้าจากแบรนด์ Gizmo นะครับ สำหรับคนที่กำลังอยากใช้หูฟัง iPhone นะครับแต่ราคาอาจจะสูงไปสักนิดนึงนะครับหรือจะไปใช้ AirPods นะครับก็เกินงบประมาณไปเยอะนะครับวันนี้ Gizmo เรามี GS ศูนย์ศูนย์แปด นะครับหูฟังสำหรับสาวก iPhone ที่ราคาเป็นมิตรนะครับและฟังก์ชันก็ยังครบครันไม่แพ้แบรนด์อื่นๆเลยทีเดียวนะครับไปดูกัน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวหูฟังก่อนนะครับหูฟังตัวนี้ถูกดีไซน์แบบ earbud นะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบ in-ear ที่ต้องใส่หูเข้าไปลึกๆนะครับตัวสายถูกดีไซน์เป็นยางที่มีความยาวถึง หนึ่งจุดสอง เมตรมาพร้อม multifunction ที่ตัวสาย และหูฟังตัวนี้ ใช้เป็นแจ็ค Lightning ครับ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันของหูฟังตัวนี้กันนะครับโดยหูฟังตัวนี้อยากให้เชื่อมบลูทูธก่อนเพื่อเพิ่มความคมชัดของเสียงทำได้ง่ายๆครับโดยการเข้าไปเปิดบลูทูธหลังจากนั้นเสียบหูฟังจะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับเพื่อให้เรากด Connect Connect แล้วกดตกลงเป็นอันเสร็จสิ้นครับ เดี๋ยวเรามาดูในโหมดของ Multi Function กันนะครับโดยสำหรับคนที่ฟังเพลงเราจะมีปุ่มเพิ่มเสียงและลดเสียงมาให้ สำหรับคนที่อยากเลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับก็เพียงกดตรงกลาง สองครั้งหรืออยากกลับไปฟังเพลงก่อนหน้านี้ก็กดตรงกลางสามครั้งในโหมดของโทรศัพท์นะครับเรามาพร้อมกับไมโครโฟนที่คมชัดนะครับและก็ง่ายดายโดยเมื่อมีสายเข้าเรากดตรงกลางหนึ่งครั้งก็สามารถสนทนาได้เลยครับ สำหรับหูฟังตัวนี้นะครับเราจะเน้นเสียงกลางที่คมชัดและเบสที่หนักแน่นนะครับไม่ว่าจะฟังผ่าน YouTube แอปสตรีมมิ่งหรือคลิปวิดีโอต่างๆนะครับถ้าฟังผ่านหูฟังตัวนี้รับประกันได้เลยครับว่าคุณภาพคุ้มเกินราคาแน่นอน ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวหูฟัง Gizmo รุ่น GS ศูนย์ศูนย์แปด นะครับหวังว่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับสาวก iPhone หลายๆคนนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้ก็ได้จำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือจะเป็นทาง เซเว่น Delivery ก็ได้นะครับหากสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็เชิญได้ที่ ไลน์ at gizmogadget หรือจะเป็นทาง Facebook Fanpage Gizmo Gadget และเรายังมี gadget อีกมากมายให้ท่านได้เลือกชมนะครับผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท gizmo shop online ดอท คอม สำหรับคนที่รับชมคลิปนี้แล้วยังไม่จุใจสามารถไปทดลองฟังเสียงหูฟังได้ที่ Gizmo Shop ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้นสามก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อไม่พลาด gadget ดีๆจากทาง Gizmo ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ราคาสบายกระเป๋าแล้วไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ